ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทย และเป็นไม้ยืนต้นที่หล่อเลี้ยงชีวิตเกษตรกรนับล้านราย ซึ่งปัจจุบันมีเกษตรกรรายย่อยที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับยางพาราอยู่ราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ดังนั้นการสร้างสมดุลระหว่างรายได้ และคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง
เมื่อตลาดมีการเปลี่ยนแปลง เราต้องปรับตัวให้ทันกับความต้องการของตลาด มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมจะเข้ามามีส่วนสำคัญในเรื่องของการทำธุรกิจ และการพัฒนาสวนยางของประเทศไทยอย่างยั่งยืน การยางแห่งประเทศไทย เราจะมุ่งในเรื่องของการนำมาตรฐานมกหนึ่งสี่ศูนย์หกหนึ่งมาใช้ในการขับเคลื่อน วันนี้เราตั้งใจว่าสวนยางในประเทศไทยจะต้องเป็นสวนยางที่มีมาตรฐาน เรายังยืนยันว่ามาตรฐานมกหนึ่งสี่ศูนย์หกหนึ่งมาตรฐานประเทศไทยเนี่ยเป็นมาตรฐานที่อยู่ในระดับที่ดีและต้องได้รับการยอมรับในระดับโลก เราพยายามจะผลักดันมาตรฐานไทยให้เป็นมาตรฐานโลกให้ได้ครับ
โดยปัจจุบันการส่งออกผลผลิตจากยางพารา ทั้งแผ่นรมควัน ยางแท่ง ยางก้นถ้วย น้ำยางข้น ไม้ยาง รวมถึงผลิตภัณฑ์ยาง และเชื้อเพลิงชีวมวลที่ส่งไปขายในตลาดต่างประเทศ อาทิ ยุโรป อเมริกา และญี่ปุ่น มักประสบปัญหาไม่มีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่ามาจากสวนยางพาราที่ไม่มีการบุกรุกป่า และมีการใช้แรงงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายการยืนยันผลผลิตยางพาราผ่านการรับรองการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนตามมาตรฐานสากล เช่น พี อี เอฟ ซี และมอกหนึ่งสี่ศูนย์หกหนึ่ง เพื่อป้องกันการกีดกันทางการค้าในอนาคต สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จึงได้นำเสนอแนวทางยกระดับอุตสาหกรรมยางพาราไทย ในการประชุมครม.สัญจร เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จริงๆ แล้ว ไอ อาร์ ซี เริ่มโครงการ Social Enterprise นะคะในการยกระดับชาวสวนยางนะคะโดยเราเลือกร่วมงานด้วยกันกับชาวสวนยางคลองปางนะคะในการพัฒนายกระดับกระบวนการผลิตให้มีมาตรฐานนะคะจนได้รับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า นะคะในปีนี้นะคะเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสภาพแวดล้อมเรื่อง climate change นะคะพัฒนาสวนยางยั่งยืนตามมาตรฐานนานาชาติ พี อี เอฟ ซี และมอกหนึ่งสี่ศูนย์หกหนึ่ง พร้อมกันนั้นได้ส่งผ่านผลิตภัณฑ์เข้าสู่ ซี โอ ซี หรือ Chain of Custodian เป็นการกักเก็บคาร์บอนลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกและสร้างสภาพแวดล้อมของเราอย่างยั่งยืนค่ะ
บริษัท บี เอ็น เอส อุตสาหกรรมไม้ของเรานะครับ เป็นผู้ผลิตไม้ยางพารานะครับ แล้วก็ไม้กระถินเทพา สินค้าของเราเนี่ยเป็น local content ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเรารับซื้อไม้นะครับจากเกษตรกรที่อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง แล้วก็ waste ทั้งหมดในกระบวนการผลิตของเรานะครับ สามารถนำไปเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลทั้งหมด ทำให้สินค้าของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่มี waste เกิดขึ้น ทางเราเนี่ยได้ส่งออกสินค้าไปทุกทวีปทั่วโลกนะครับ ดังนั้นเรื่องมาตรฐานเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า นอกจากการยืนยันความถูกต้องตามกฎหมาย และการตรวจสอบย้อนกลับได้ ทางบริษัทเนี่ยได้นำมาตรฐาน พี อี เอฟ ซี นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลกมาใช้เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ลูกค้าในการทำมาตรฐานการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนครับ
ด้วยสถานการณ์ global warming ในปัจจุบันนะคะ ก็ทำให้เกิดกระแสการรณรงค์การรักษาสิ่งแวดล้อม และการเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนให้กับโลกก็เป็นส่วนสำคัญในการดำเนินธุรกิจของบริษัท Asia Biomass ซึ่งเราเนี่ยเป็นผู้ค้าพลังงานสะอาดอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกะลาปาล์ม wood chips หรือตัว wood pellets นะคะ ที่มากกว่านั้นเนี่ยเพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้าของเราด้วย แล้วก็เพื่อเพิ่มความยั่งยืนของธุรกิจของเราด้วยนะคะ เราก็มีการขอการรับรอง ซึ่งตรงนี้คู่ค้าหลาย ๆ ประเทศของเราเนี่ยก็มีการเรียกร้องให้เรามีการรับรองนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะไปครอบคลุมว่าเชนของเราเนี่ยมีธรรมาภิบาล ทางบริษัทเนี่ยก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนให้กับโลกของเรา ด้วยการผลิตพลังงานสะอาด พลังงานสีเขียว บริษัท Asia Biomass ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราในการสร้างความยั่งยืนให้กับโลกนะคะ
การขับเคลื่อน Thailand Green Rubber สวนยางไทย มาตรฐานไทย สู่ตลาดสากล เพิ่มศักยภาพการบริหารจัดการสวนยาง ลดการถูกกีดกันทางการค้า และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศต่อไป